ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระเล็กเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆไปทำหรือไปขยายน้ำ EM กันนะคะ EM คืออะไรและมีประโยชน์ยังไง ตามกันไปดูเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาขยาย EM กันนะคะ EM แกลลอนหนึ่งก็บรรจุประมาณ 1 ลิตร อาจจะสามารถใช้ได้ 3 เดือน 4 เดือน แต่ถ้าเราขยายแล้วเราอาจจะใช้ได้ถึงปีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อไปหาบ่อยๆนะคะ เราสามารถเพิ่มปริมาณของ EM ด้วยการขยายค่ะ EM ก็จะมีส่วนประกอบของพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีกรดแลคติกหรือยีสต์นะคะ แต่สมัยนี้ EM ก็จะมีส่วนผสมเพิ่มอีกมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อบำรุงต้นพืช และ EM มีประโยชน์ต่อคนพืชและสัตว์นะคะ ต่อคนก็สามารถไปลดลาด ท่อที่อุดตัน เพราะว่า EM จะไปช่วย กำจัดสิ่งปฏิกูลหรือว่าไขมันที่เกาะอยู่รอบๆ หรือที่อุดตันนะคะ เพื่อย่อยสลายให้ออกไปให้หมดค่ะสำหรับ ต้นพืชนะคะ ก็สามารถผสมในการปรุงดินปลูก หรือว่าดินสำหรับเพาะชำได้นะคะ หรือนำไปลดลาดต้นไม้เพื่อไปย่อย สิ่งปฏิกูลวัสดุที่อยู่รอบๆ เพื่อให้ย่อยสลายและก็บำรุงต้นพืชได้ค่ะ เรามาดู อุปกรณ์ในการที่จะขยาย EM เลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี EM ของเราเลยค่ะ ที่เป็นพระเอก แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ กากน้ำตาล ถ้าเพื่อนๆไม่มีกากน้ำตาลก็สามารถใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะคะ ยายแมวจะเทมาแล้วใส่กระป๋องเพราะว่ากากน้ำตาลเขาจะเหนียวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้ยายแมวจะขยาย ให้เพื่อนๆดู 4 ลิตรนะคะ กับน้ำเปล่าค่ะ เตรียมน้ำเปล่ามาแล้ว 4 ขวดนะคะ EM นี้สามารถไปลดลาดสิ่งปฏิกูลหรือว่าอย่างคอกสัตว์ที่มีกลิ่นเหม็นๆเราสามารถไปลดลาดและทำความสะอาดได้นะคะ ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ เรามาเริ่มมาดูวิธีการและสัดส่วนกันเลยค่ะ น้ำ1 ลิตรยายแมวจะใช้ EM 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราจะใช้กากน้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ เขาจะเหนียวมาก เราควรละลายในแก้วก่อนหรือว่าในภาชนะก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเทในขวดเพราะว่ามันจะละลายช้าค่ะ เราสามารถขยาย EM ไว้เพื่อให้ได้ปริมาณเยอะขึ้นนะคะและยืดอายุการใช้งานของเขาค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อไปหาให้เปลืองนะคะ การจะละลายกากน้ำตาลที่ดีควรใส่น้ำอุ่นช่วยหรือว่าน้ำร้อนก็ได้นะคะเพื่อนๆยายแมวก็จะใช้น้ำอุ่นช่วยคนแล้วให้ละลายขึ้นนะคะเพราะว่าจะได้กรอกลงขวดได้ง่ายๆค่ะ ค่ะพอเราละลายกัน จนหายเหนียวแล้วนะคะเราก็จะใช้กลวยค่ะต้องใช้กลวยเป็นตัวช่วยนะคะใส่ไปในน้ำเปล่าเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ1 ขวด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ4 ขวดค่ะ ค่ะแล้วเราก็ได้น้ำ EM ที่ขยายแล้วนะคะ4 ขวดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงสัตว์อะไรนะคะเพื่อนๆสามารถนำ EM ไปใส่ได้นะคะเพื่อจะปรับสภาพน้ำค่ะจากเน่าเสียอาจจะให้ดีขึ้นหรือลดลาดต้นไม้เพื่อปรับสภาพดินจากกรดเป็นด่างคือปรับสภาพให้เขาดีขึ้นเมื่อเราขยายน้ำ EM เสร็จแล้วนะคะเราจะต้องเก็บไว้ในที่ร่ม7 วันนะคะถึงจะนำน้ำ EM ที่ขยายแล้วมาใช้ได้ค่ะเราจะดูเขาว่าเขาจะมีฝ้าขึ้นนะคะฝ้าลอยขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นหอมคือกลิ่นไม่เหม็นค่ะถ้าเขาเป็นสีดำ หรือมีกลิ่นเหม็นเน่านั่นก็คือใช้ไม่ได้นะคะเป็นการเน่าเสียค่ะเขาจะมีสีออกสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ นั่นแหละค่ะเราถึงสามารถที่จะนำ EM ไปผสมน้ำ ใช้รดราดหรือว่าใส่ บ่อเลี้ยงสัตว์หรือว่าลดราดต้นไม้ ขจัดกลิ่นปฏิกูลกลิ่นเหม็นหรือว่าอะไรได้หลากหลายชนิดเลยนะคะประโยชน์มากมายเลยค่ะของ EM นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับการขยาย EM เพื่อให้จำนวนได้มากขึ้นนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปการขยายน้ำ EM มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอ้ออย่าลืมเขย่าก่อนนะก่อนที่จะนำเขาไปเก็บนะคะเพื่อนๆเขย่าเพื่อให้น้ำกับ EM เข้ากันได้ดีนะคะ ประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ